วันนี้นะครับ เรามาทำแกงคั่วสมรมนะครับอ่าแกงคั่วสมรมนี่มีเครื่องในนะครับ มีหัวใจแล้วก็มีเนื้อนะครับอ่าอันนี้วัตถุดิบนะครับ มีเครื่องแกงนะครับกับเคยครับ แล้วก็ใบยิมนะครับ แล้วก็ใบกรูดนะครับ แล้วก็ น้ำตาล เกลือนะครับอ่าฝ้าเกี้ยวด้วยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ พอเดือดก็ใส่เครื่องแกงไปเลยครับ พอเครื่องแกงปรุงนะครับตามด้วยเนื้อและหัวใจนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในนะครับ พอสุกก็จิ้มรสชาตินะครับ ขาดเค็มใส่เกลือครับ ต้องการหวานใส่น้ำตาลนะครับ พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับก็ใส่ใบยิมลงไปเลยนะครับ ตามด้วยใบกรูดเลยนะครับ เละน้ำคลุกคลิกนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่อันเด้งนะครับมาน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ใส่ใบกรูดได้เสร็จแล้วก็ยกเลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนยกของผมจะใส่ควาเคี้ยวนะครับอ่าใส่ควาเคี้ยวเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ